เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ด้วยความจำเป็นของงบประมาณ ปีนี้ ที่ มีจำนวนสูงถึง สามจุดสาม ล้านล้านบาท เพื่อนสมาชิกต่างให้ความสนใจที่เราจะต้องร่วมกันตรวจสอบและได้ออกแสดงความคิดเห็นถึงความจำเป็นว่าเราควรที่จะรับหรือไม่รับในหลักการนี้ และเวลาที่ดิฉันได้รับการจัดสรรก็น้อยเต็มที ดิฉันต้อง ขอร่วมอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะชี้ให้เห็นถึงประเด็นในข้อบกพร่องที่เราเองไม่สามารถที่จะให้การสนับสนุน ได้ ท่านประธานคะ งบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาทนั้น ดิฉันมองว่า สำหรับรัฐบาลชุดนี้จะไม่สามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจให้ทรงตัวหรือดีขึ้นได้ เราเห็นว่าความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ผ่านมาของรัฐบาล ดิฉันว่าต่อให้งบประมาณมากกว่านี้ ก็คงไม่สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นตัวได้เลย เพราะอะไรคะ เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พวกเราขาดความเชื่อมั่นและความมั่นใจทั้งในภาคของการเศรษฐกิจและการลงทุนต่างๆ รัฐบาลไม่ได้สร้างบรรยากาศในการที่จะให้เกิดการลงทุนขึ้นในประเทศไทย หรือการที่จะ ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการร่วมไม้ร่วมมือในสังคมไทยได้เลยค่ะ ฉะนั้นแล้วดิฉันต้องขอโดยสรุปว่าต่อให้งบประมาณมากกว่านี้ รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ปัญหาที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่ ทุกท่านได้ตอบมาหมดแล้วว่ามันไม่ตรงกับสถานการณ์ความเป็นจริง มันเป็นงบประมาณหลอกๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้สภาได้รับหลักการและไปแก้ไขในชั้นวาระที่สองเท่านั้น ดิฉันเองก็ต้องขอวิงวอนให้เพื่อนสมาชิกนะคะ ได้โปรดร่วมกันเข้าไปแก้ไขให้งบประมาณจำนวนมากมหาศาลนี้ได้ถูกใช้อย่างตรงวัตถุประสงค์และตรงกับสภาพปัญหาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วย ดิฉันต้องเรียนว่าปัญหาพื้นฐานสำคัญที่สุดเกิดจากการที่รัฐบาลไม่ยอมรับในความจริงว่า ทีมเศรษฐกิจของพวกท่านนั้นมีปัญหาและไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนี้ได้ถ้ารัฐบาลจะยอมรับความจริงสักนิดและฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่สะท้อนผ่านมาทางผู้แทนราษฎรก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งอย่าเอาแต่ปัดความผิด และการที่จะไม่รับฟังในเรื่องที่ทางสมาชิกได้เสนอแนะไปจงนำข้อความเหล่านี้ไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนค่ะ รัฐบาลต้องหยุดวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ และรัฐบาลจะต้องรู้ว่าขณะนี้ประชาชนกำลังเดินอยู่บนขวากหนามมีชีวิตที่ยากลำบากและแร้นแค้นและให้ความจริงใจกับการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชน ดิฉันไม่สบายใจอย่างหนึ่งค่ะเมื่อวันแรกของการอภิปรายมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าหนี้ที่เกิดขึ้นเกิดจากการก่อหนี้สมัยของท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ ท่านประธานคะวันนี้วันที่สามกรกฎาคมค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หากเพื่อนสมาชิกจะจำกันได้เราได้มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ดิฉันเอง ก็อยู่ในสถานการณ์นั้นที่พี่น้องประชาชนรู้สึกมีความหวังรู้สึกมีความมั่นใจที่ชีวิตของเขาจะดีขึ้นแต่น่าเสียดายค่ะอยู่ในตำแหน่งได้เพียงสองปีเท่านั้นถูกยึดอำนาจโดยหัวหน้าคณะคสช.และท่านประธานคะที่ฉันต้องขอเรียนว่าอีกนิดนึงว่าถ้าหากว่าโอกาสนั้นที่เราไม่เสียไปท่านเองคงจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ Nudge ดิฉันว่ามันตรงกับสถานการณ์ตอนนี้มากเลยนะคะ ดี เอ็น เอ Nudge ค่ะเป็นเทคโนโลยีที่สำหรับตรวจหา ดี เอ็น เอ ซึ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เทคโนโลยีตัวนี้ยังสามารถที่จะ ตรวจหาเชื้อไวรัสได้ละเอียดกว่าการตรวจแบบแอนติบอดี มีความรวดเร็วกว่าการตรวจหาเชื้อในห้องแลบ ด้วยความแม่นยำถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะวิธีการตรวจก็เพียงใช้ก้านสำลีลูบที่กระพุ้งแก้มนะคะไม่ต้องแยงไปที่จมูกและตรวจได้ทันทีผลก็คือการแจ้งแจ้งผ่านแอปพลิเคชันภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงค่ะรวมถึงยังเป็นการลดความแออัดในระหว่างช่วงกักตัวที่จะตรวจเชื้อโควิดด้วยไม่เป็นเรื่องที่วุ่นวายอย่างที่รัฐบาลชุดนี้กำลังทำอยู่ และใช้งบประมาณอย่างมหาศาล และจะเป็นการพลิกสถานการณ์อย่างสิ้นเชิงค่ะในแง่ของราคาและเวลาที่รอคอยด้วยเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ Nudge ดิฉันคงไม่ต้องบอกนะคะว่า เทคโนโลยีตัวนี้ได้รับการลงทุนและคิดค้นรวมถึงได้ให้ความสำคัญโดยใคร ดิฉันมีเวลาที่น้อยค่ะแต่ก็บอกว่าเป็นเวลาที่อยากจะสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นว่า โอกาสที่เรามีอยู่เราต้องพลิกมันค่ะเราต้องพลิกให้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เสริมสร้างให้ประเทศของเรานั้นสามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะคะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าประเทศของเรามีปัญหาถ้าท่านยังพยุงกันอยู่อย่างนี้ ประเทศของเราไม่ไปไหนค่ะเราต้องพูดความจริงกันขอบคุณท่านประธานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะท่านประธานอีกนิดนึงค่ะด้วยเวลาที่น้อยและดิฉันก็เร่งรีบนะคะ จากเหตุผลที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้กล่าวมารวมถึง พระราชบัญญัติงบประมาณ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ดิฉันไม่สามารถรับใน วาระรับหลักการนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ